คุณทักษิณไปที่โคราชเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเพราะสื่อก็ไปถามเรื่องกรณี สี่สิบ สวหรือว่าคนที่มีคนยื่นชื่อเนี่ยจ้องใจที่จะล้มจ้องใจที่จะมากระทบชิ่งหรือจะมา เอาเป็นเอาตายกับคุณทักษิณหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ลองฟังว่าคุณทักษิณให้สัมภาษณ์ประเด็นเรื่องนี้ยังไงนะฮะเชิญครับ
ในเพื่อไทยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ในภายนอกเนี่ยการเมืองมันก็ยังเป็นการเมืองที่ มี มีลี้ลับอยู่พอสมควรนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องดูความเคลื่อนไหวประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยมันก็จะรู้ว่า คนนี้คนของใคร เคลื่อนไหว มาเคลื่อนไหวด้วยเหตุอะไรนะครับแต่ว่าแน่นอนในฐานะนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องตอบก็ต้องตอบท่านก็ต้องเตรียมตอบคำถามของท่านในเมื่อเราใครจะเคลื่อนไหวยังไงแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยก็ชี้แจงได้
นักวิชาการออกมาบอกว่าให้จับตานายใหญ่บอกจะเช็คบิลสี่สิบสว
โอ้ ผมจะไม่มีสิทธิ์อะไรผมเนี่ยวันนี้ก็เป็นคนแก่คนหนึ่งก็ให้คำปรึกษารุ่นน้องๆให้ช่วยกันให้บ้านเมืองเจริญดีกว่าก็คงไม่มีน้ำยาแล้วนะผมแก่แล้วมันส่วนใหญ่ผมว่าสังคมการเมืองเขารู้ว่า ใครเป็นคนของใครยังไงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันมันมีอย่างนี้มานานละมีช้านานละนะ
เป้าหมายคือล้มคุณเศรษฐา
ก็ มันคงไม่ถึงขนาดล้มได้หรอกครับแต่มันอาจจะเป็นการสร้างความ วุ่นวายทำให้บ้านเมือง ชะงักชะงันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
มองว่าการที่สี่สิบสวแบบเข้ามายื่นชื่อถอดถอนเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้การเดินหน้าของรัฐบาลมันชะงักไหมคะ
ก็ไม่ไม่มากหรอกครับไม่มากหรอกครับเพราะว่าชี้แจงได้ไม่เป็นไรจะจะเล่นงานผมเหรอโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้วนะต่างคนต่างอยู่เถอะ
แล้วแบบนี้พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมการรับมือยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีอะไรครับก็ทำอะไรให้ถูกต้องไม่เป็นไร ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปหวั่นไหวมาก
ตำแหน่งของนายกก็มีคนบอกว่าเอ๊ะมีคุณแพทองธารรออยู่ด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> คืออยากให้นายกนิดเนี่ยอยู่ให้นานที่สุดเพราะว่างานมันกำลังเข้าที่นะต้องใช้เวลาทุกอย่างคือรับช่วง รับช่วงรัฐบาลต่อจากรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลทหารแล้วก็มีโควิดสามปีเนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองหนักเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็ไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับก็ต้องอดทนต้องอดทนแล้วก็ให้ประชาชนต้องอดทนด้วยว่าใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งนะครับไม่มีใครนิ่งนอนใจ ในเพื่อไทยไม่มีปัญหาแน่นอน
นี่ค่ะแม่พอืเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา
อ ม
YouTube เราเดือดมากค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
<laughs> แฟนคลับแฟนรายการนี่โอ้โหคอมเมนต์กันเพียบเลยนะคะแล้วจะเห็นว่า background ข้างหลังเนี่ยก็มีรัฐมนตรีกลาโหมด้วย
ครับ
นะที่ไปลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็มีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะส่วนประเด็นที่นายทักษิณบอกว่าไม่รู้ล่ะว่าใครอยู่เบื้องหลังใครนะคะที่มีการยื่นแบบนี้ค่ะแต่ว่า
อืม คือการเคลื่อนไหวสี่สิบสวเนี่ยมีคนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเป็นคนของใครหรือเปล่าเป็นกลุ่มใครหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะท่านสมชาย
สองในสี่สิบอ่า
แสวงการ <laughs> ท่านก็ให้สัมภาษณ์กับท็อปนิวเลยใช่ไหมคะท่านก็พูด
อ่า ครับคือโทรคือคุยกันก็ด้วยความเราก็อยากจะรู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรก็โทรไปสอบถามท่าน
ค่ะ อืม
ท่านก็เล่าให้ฟังในรายละเอียดเปิดเบื้องลึกเลย
เออ
นี่แบบนี้เลย
เบื้องลึกเลยนะ แล้วก็ยืนยันนะบอกว่าไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไร เป็นการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญค่ะ นี่ในส่วนของท่านสวสมชายแสวงการยืนยันเลยนะว่า มีคำสั่งจากใครให้ สี่สิบ สวยื่นเพื่อให้นายกพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ คุณสมชายบอกว่าไม่เคยมีคำสั่งจากใคร ทำด้วยตนเองมาโดยตลอดตั้งแต่ยื่นศาลในอดีตเป็นทั้งผู้ร้องและถูกร้องมาแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะก็คือสวดิเรกฤทธิ์นะคะ ท่านก็บอกว่าแหมทักษิณจะมาบอกว่ารู้นะว่าใครอยู่เบื้องหลัง สี่สิบ สว สวดิเรกฤทธิ์บอกว่าเนี่ยนะไม่ไม่สนใจละก็ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองตรงกันเลยนะฮะก็คือว่ากระบวนการทำวันนี้คิดถึงประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักสวสมชายคุยกับผมนะครับที่มีการพูดคุยทางโทรศัพท์บอกว่าน้อง
ค่ะ ค่ะ
ย้อนกลับไปดูเมื่อปีห้าหนึ่งดีกว่า
อืม
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งตั้งแต่เริ่มมีกลุ่มสวมีกลุ่มสี่สิบสวสมชายแสวงการประสานมฤคพิทักษ์ไพบูลย์นิติตะวันหรือใครต่อใครก็ยื่นร้องมาโดยตลอดบางทีอาจจะยื่นเองในนามกลุ่มหรือให้สวเพื่อนกันยื่นยื่นคุณสมัครคุณสมัครสุนทรเวชอันนั้นก็คือกลุ่มสี่สิบสวกับคุณเรืองไกรเป็นชื่อคนยื่นแต่ว่าคนที่เซ็นก็สี่สิบสวทั้งนั้นถัดมาแม้แต่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อกรณีจัดรายการ ค่ะ
ที่คุณไพบูลย์นิติตะวันไปยื่นก็สี่สิบสวเหมือนกันที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขายื่นตรวจสอบมาโดยตลอดรัฐธรรมนูญนะมีความต้อง ให้คนที่มาดำรงตำแหน่งสง่างามวันนี้เมื่ออะไรที่เป็นข้อท้วงติงหรือมีอะไรที่ไม่สง่างามหน้าที่เราก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบใครบอกว่ารักษาการไม่ใช่
อืมยังทำหน้าที่อ๋อ
ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ทำหน้าที่สวได้เต็มที่แค่ปฏิบัติตาม มาตราสองเจ็ดสองก็คือโหวตเลือกนายกไม่ได้นอกนั้นอำนาจเต็มเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง
จนกว่าจะได้สวชุดใหม่
จนกว่าจะได้สวชุดใหม่นะครับแต่อีกคนหนึ่งโดนเหมือนกันนะฮะคุณทักษิณชินวัตร
ค่ะ ค่ะ เออนี่ปลายเดือนนี้แล้วค่ะ
อืม ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ต้องโฟกัสกันนะท่านผู้ชมครับ เนื่องจากกรณีที่ทางอัยการสูงสุดนัดฟังคำสั่งคดีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกนะฮะถูกอดีตอัยการสูงสุดฟ้องในความผิดนะฮะตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรณีที่ให้สัมภาษณ์ที่สื่อเกาหลีนะครับให้สัมภาษณ์ที่สื่อเกาหลีซึ่งประเด็นเรื่องนี้น่าสนใจอย่างไรมันผนวกมันเชื่อมโยงมันเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวนะครับกับกรณีทางด้านของกลุ่มสี่สิบสวที่ไปยื่นนะฮะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญกรณีวินิจฉัยคุณสมบัติของ คุณเศรษฐาและก็คุณพิชิตหลายคนก็จับสัญญาณว่าสถานการณ์การเมืองสมการเนี่ยมันจะพลิกผันไปอย่างไรหรือไม่อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือว่า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้อัยการสูงสุดจะมีคำสั่งอย่างไรถ้ามีคำสั่งเห็นควรในการสั่งฟ้อง
อืม
นะฮะคดีของคุณทักษิณจะถูกส่งนะ นัดหมายส่งตัวเพื่อไปที่ศาลแล้วก็หมายหมุดก็จะนับแล้วว่าโดนคดีที่ศาลเตรียมของการสู้คดีอย่างไรนะครับคดีนี้มันจะมัดคุณทักษิณไว้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องก็จบกัน
อืม
ก็จบกันนะฮะเรื่องนี้ต้องติดตาม
ก็ยังเดินสายไปได้อีกหลายที่
เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์พูดคุยทางโทรศัพท์นะครับกับคุณถาวรเสนเนียมสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็เป็นอดีตอัยการด้วย
ค่ะ
คุณถาวรบอกว่าต้องจับตามองนะในวันพุธนี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาที่ไม่อยากจะเป็นจำเลยในการถูกสั่งฟ้องก็คือนายทักษิณเนี่ยนะ วันนี้ประชาชนอยากจะเห็นความยุติธรรมคนที่บริโภคข่าวสารก็ติดตามสถานการณ์บางคนก็สื่อสารพูดกันไปฟันธงกันไปถูกบ้างผิดบ้างแต่คุณถาวรบอกว่าวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าคนที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงใช้อำนาจรัฐในการสั่งฟ้องนายทักษิณก็คืออดีตอัยการสูงสุดตอนนั้น
ค่ะ
ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารนะฮะอัยการสูงสุดในขณะนั้น แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเป็นการฟ้องในนามรัฐไม่ใช่ฟ้องส่วนตัว
ค่ะ
ต่อมาเมื่อนายทักษิณเดินทางกลับมาถึงไทยนะฮะสิงหาคม หกหก ก็มีการยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการถูกสั่งฟ้องในครั้งนี้ก็ขอให้พิจารณาพยานหลักฐานขอให้การเพิ่มเติมซึ่งอัยการก็รับเรื่องแล้วก็เลื่อนให้มีการสั่งคดีมาเป็นพุธที่ ยี่สิบเก้า คุณถาวรบอกว่าเราต้องจับตามองว่านักการเมืองคนในกระบวนการยุติธรรมรวมถึงประชาชนเนี่ยว่าคดีนี้จะออกมาอย่างไรนะครับ
นั่นบ้างเถอะสั่งฟ้องนี่เป็นการสั่งฟ้องโดยบุคคลหมายเลขหนึ่งขององค์กรอัยการ ดังนั้น แม้ว่า ทางฝ่ายผู้ต้องหาคือ นายทักษิณชินวัตรมาร้องขอความเป็นธรรม พยานหลักฐานที่ฟังได้ว่าคดีมีมูลพอฟ้อง ก็ไม่น่าจะถูก ทำให้น้ำหนักลดลง เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมจึงมีความเห็นว่า อัยการสูงสุดคนต่อมาจะเป็นคนนี้หรือคนไหนก็แล้วแต่ถ้าเข้ามา รับหน้าที่แล้วไปกลับความเห็นเดิมไปเปลี่ยนแปลงความเห็นเดิมผมว่าจะมีผล ไม่ดี กับกระบวนการยุติธรรม พิจารณา ของอัยการสูง คนเก่าที่สั่งฟ้องไว้ไม่น่าจะผิดพลาดคลาดเคลื่อน จึงเตือนสติ อัยการสูงคนนี้ไว้ว่าขอให้ระมัดระวังในการใช้ดุลพินิจถ้าจะเปลี่ยนความเห็นจากสั่งฟ้องมาเป็นสั่งไม่ฟ้องครับมีแนวโน้มจะเลื่อนหรือไม่ผมไม่อยากจะอย่างรู้ การใช้ดุลพินิจของท่านอัยการสูงสุดหรือเจ้าของสำนวนในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ได้แต่ ผมคิดว่าพยานหลักฐานไม่ได้สลับซับซ้อน ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่จำเป็นจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญตีความหรือต้องรอพยานหลักฐานอื่นใดอีกแล้ว เพราะตั้งแต่ห้าแปดแล้ว สำนวนก็อยู่ในมืออัยการสูงสุดมายาวนานและตั้งแต่วันที่ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมนี้ก็น่าจะรวบรวมพยานหลักฐานได้แล้ว ถ้าจะเลื่อนผมตีความว่าลังเลหรือ อาจจะมีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยคนหนึ่ง
อืมท่านถาวรเสนเนี่ยบอกว่าจับตาดูเลยนะคะแล้วก็ย้อนสรุปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคดีนี้เกิดตั้งแต่ปีห้าแปดค่ะที่นายทักษิณชินวัตรนั่นนะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่กรุงโซลนะคะยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีห้าแปดแล้วก็ช่วงดังกล่าวร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพานอัยการสูงสุดขณะนั้นมีความเห็นสั่งฟ้องแล้วก็ต้องจับตาดูยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เลื่อนมาตั้งแต่สิบเมษายนนะคะ
ครับก็รอดูอีกทีนะยี่สิบเก้านี้จะเลื่อนอีกไหมแต่ถ้าไม่เลื่อนนี่หวยจะออกอย่างไรก็ต้องรอติดตามประเด็นใหญ่นะครับประเด็นใหญ่สำหรับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองสมการหรือว่าแรงกดดันทางการเมืองมันจะส่งผลทันที